สาระเร็ว channel ครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวนาฬิกา seiko presage ว่างั้นนะครับไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวก๊อปนะครับ เอามาให้ชมนะแล้วเราจะเปรียบเทียบกับของแท้นะครับ ในเน็ตดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวก๊อปถ้าดูด้านหน้านี่ถือว่าสวยงามเหมือนของแท้อยู่พอสมควรนะครับ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ รูปทรงสีนะครับ ฟอนต์ก็ใกล้เคียงกันนะ จะต่างกันที่เข็มนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเห็นไหมครับว่าตัวนี้นะ เขาจะบอกว่าเป็น presage แล้วก็ automatic นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวก๊อป ก๊อปที่ใช้ระบบควอตมานะครับ ตัวนี้แอดได้มาแบบ อ่าก็เลยเอามารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะเนี่ยดูฝาหลังนะครับเนี่ยถ้าเป็นของแท้ตัวนี้จะเป็นตูดเปลือยนะครับ ตูดเปลือยแล้วก็ โชว์เครื่องนะ ของแท้ของใหม่ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นสองหมื่นสามนะ อันนี้ก็แอดได้มาถูกๆเลยเอามารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ ว่าโอเคสวยงามพอดูได้นะ แต่ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นก๊อปเกรด C นะครับ แต่หน้ามันสวยนะครับแอดก็เลยเอามารีวิวให้ท่านได้ชมกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเครื่องกันนะครับว่า อืม เครื่องเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า อ่า แอดได้มาเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ อ่ะ ดูสายก่อน สายเป็นสายหนังเย็บนะครับ หนังเทียม อันนี้ก็มีชำรุดนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างว่านะของจีนทำมาก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อพับก็ดูดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ย เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นข้อพับ ดีเนาะ แต่ว่า อ่าเม็ดไม่ตีตรานะ แต่ว่าเป็นของแท้นี่เขาก็ตีตรามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะ อันนี้เดี๋ยวเป็นฝางัดธรรมดานะครับโอเค เดี๋ยวงัดให้ดูเลยเนาะ โอเคนะ เปิดฝาหลังออกมานะครับ เราก็จะเห็นเครื่องนะ ก็เป็นเครื่องจีนธรรมดานะครับ เอช จี สามสิบสอง นะ รุ่นเครื่องของเขานะครับ ตัวนี้นะ ถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้ได้นะ ถึงแม้จะเป็นเครื่องที่ถูกนะครับ มี ใส่นาฬิกา จีนเกรดต่ำๆนะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ได้นะครับ มีความทนทานนะ โดนน้ำก็ไม่ค่อยเสียนะครับ อันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะ อ่า ของแท้ตัวนี้นะ ก็จะเป็น automatic หลังเปลือยนะครับ สำหรับใครที่เจอนะ ตามท้องตลาดถ้าเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ presage ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่ automatic เป็นของก๊อปแน่นอนครับ พบกันใหม่นะ คลิปหน้านะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กับ สาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม